สวัสดีครับผม กับสาระคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานดอกครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาจอบเบิ่งนกเขาครับผม หม่องเก่าครับพี่น้อง บ่ได้มาประมาณเดือนกว่าแล้วครับผม ช่วงนี้ก็บ่าต่อไก่อยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ติดเปลี่ยนลำกล้อง เปลี่ยนเป็นกล้องยิงไกลแล้วพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดใส่เรดดอทแล้วครับผม หมายเก่าพี่น้อง มีเกาะอยู่สองตัวครับ นี่ ใบหล่นหมดแล้วครับ มื้อนี้ก็มา 4:40 ครับผม สิ 5 โมงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งครับผม สิมาทำใดครับมื้อนี้ เปลี่ยนแนวมั่งพี่น้อง ไก่ป่าต่อมันบ่เข้าครับพี่น้อง ก็เลยลองมาหาจอบเบิ่งนกเขานั่งซื่อแหน่ครับผม เปลี่ยนแนวกินแหน่ครับผม ไก่ป่าก็กินยังบ่ทันได้หมดหรอกครับ ออกไปหาไว้ใส่ตู้เย็นก็ เวลาอยากกินก็เอามาเฮ็ดครับผม หาอยู่หากินครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้สาระแหน่ครับผม เป็นกำลังใจครับผม ไปแล้วครับสองตัว โอ้ย ใบไม้หล่นเบิดแล้วพี่น้อง รอดูครับ ได้จักแต้มครับมื้อนี้ นกเขาเกาะหลายอยู่ครับผม มื้อไหนก็มาต่อไก่หม่องนี้ครับผม นี่ นกเขาทั้งนั้นเลยพี่น้อง ไปเกาะนู่นครับผม แต่ช่วงนี้มันบ่ขันครับผม นกเขา มันบ่ขันดอกพี่น้อง มีคนมารื้อไปแล้วครับผม แต่บ่เป็นหยังครับพี่น้อง จะเฮ็ดเอาใหม่ครับ บรรยากาศครับผม รังมดแดงครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในซุ้มครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดซุ้มซะก่อนครับผม เพิ่นมีคนมารื้อไปแล้วครับ โอ้ย นี่ครับ เพิ่นรื้อไปแบบหม่องนู่นครับ เดี๋ยวเฮ็ดเอาใหม่ครับผม รอดูครับ หมานบ่หมานพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันครับผม เรียบร้อยพี่น้อง แต้มแรกครับผม โอ้ย หนามปัก <laughs> หมานครับผม มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรก ขอไปเก็บก่อนครับผม แป๊บ หล่นมาหม่องนี้ครับผม เหมือนโดนเฉียดๆ ครับพี่น้อง แต้มแรกครับ หมานคือเก่าครับพี่น้อง เหมือนถืกบ่เต็มครับ แต่ว่าคาที่เลยพี่น้อง หมานคือเก่าครับผม เดี๋ยวนั่งกันต่อครับ หมายเด็ดครับพี่น้อง มามื้อใดก็ได้กินมื้อนั้นครับผม ต้นหมานครับผม ต้นนี้ โอ้ ตกในป่าอ้อยเนาะพี่น้อง ลมมันแฮงครับผม เรียบร้อยเลย โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปหาครับ ยิงถืกอยู่พี่น้อง ทีนี้มันเซมาทางนี้ครับผม ตกอยู่นำป่าอ้อยดังแผบครับผม เดี๋ยวค่อยไปหาครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็บังกิ่งไม้ครับผม บ่ทันได้ใส่ดอกพี่น้อง มาสองตัวครับ โอ้ย อีกตัวหนึ่งบังกิ่งไม้ครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่มินครับผม ยิงเติบ ตกนำป่าอ้อยดังแถบพี่น้อง โอ้ ซุมข่อยนี่หมานอีหลีครับพี่น้อง ดู มีคนมาเฮ็ดมาใส่แน่ครับผม ดูครับ นี่ ปลอกกระสุนยังมีครับผม นี่ครับ มีคนมาใส่บริการซุมข่อยได้เนี่ย มันใส่หรือว่ามัน แล้วมันกะรื้อทิ้งหรือว่ามันยิงนกบ่ถืกครับ <laughs> พี่น้อง ดูครับ ดูตีขอบด้วยพี่น้อง ดูครับ ไทยประดิษฐ์หรือว่าของแท้ครับพี่น้อง ผู้ใดมีก็คอมเมนต์มาแน่ครับผม ว่าจั่งซี้ ฮอยตอกจั่งซี้นี่ ปืนของแท้หรือว่าไทยประดิษฐ์ครับ นี่ มีคนมาใช้บริการซุ้มข่อยเด้นี่ ข่อยเฮ็ดไว้จอบเบิ่งนกเขาครับ นี่ครับ มันเหี่ยอยู่นำนี่พี่น้อง เจออยู่อันเดียวครับผม สงสัยได้ยิงแต้มเดียวครับผม ยิงบ่ถืกก็เลยรื้อซุ้มข่อยทิ้งเลยครับ <laughs> โอ้ หัวหน้าก็คักแท้ นี่ครับ เอาไปเบิ่งก่อนพี่น้อง หาอยู่หากินคือกันนะครับพี่น้อง บ่ว่ากันแล้วครับผม เรียบร้อยครับ สี่แต้มแล้ว นับสามกับพอครับผม เพราะอีกตัวนึงยังหาบ่เจอแล้วพี่น้อง สามโตครับผม อ้าว เรียบร้อย สามโตบินไปเบิดเลยครับ เรียบร้อย มัวแต่โม้ครับ ป๊าด พี่น้อง โอ้ยเนาะ ก็สิให้เบิ่งครบสามโตครับ เบิ่งครบสองโตบินจ่อยเลย โอ้ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมันก็มาใหม่ มัวแต่โม้หลายครับ ไปจ่อยครับพี่น้อง เงียบกริบเลยพี่น้อง เวลาครับ บ่ายโมงครึ่งแล้วครับผม หิวข้าวแล้วครับพี่น้อง น้ำก็เบิดแล้วครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม มื้อนี้ก็ได้อยู่ครับผม สามแต้มครับ แต้มที่สี่อยู่ในป่าอ้อยนั่นพี่น้อง หันเดี๋ยวไปหาก่อนครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม มื้อนี้ก็ <coughs> หาอยู่หากินคือเก่าครับผม หมานแล้วครับพี่น้อง ได้กลับสามตัวครับผม นกมันบ่มาลงมันทางนี้พี่น้อง นกมันบินขึ้นไปทางดอยครับผม คิดว่ามันสิลงมากินน้ำหม่องนี้ครับผม เปลี่ยนเสียงไปสองเทื่อแล้วพี่น้อง <laughs> เงียบกริบครับผม มาอีกเทื่อหนึ่งก็ประมาณยามมื้อแลงครับผม ช่วงแลงก็น่าสิพอมีอยู่ครับผม ช่วงแลงกับช่วงเช้าครับผม ช่วงกลางๆนี่อากาศมันร้อนครับผม นกมันไปหาแหล่งน้ำหมดแล้วครับ โอ้ย หิวข้าวแล้วพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้สาระในครับผม เป็นกำลังใจครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องมาจอบเบิ่งนกเขาครับผม หมานแล้วพี่น้อง ไปครับผม เจอกันใหม่ครับ หิวข้าวแล้วครับผม